อ่าสวัสดีครับทุกคน ก็เราจะมารีวิว Jason skin จำชื่อไม่ได้อะ skin อะไรจำไม่ได้ อยู่กับเพื่อนผมนะแนะนำตัวฮัลโหลอยู่ไหมนะฮัลโหลละอ่ะมา เจอแล้วหนึ่งอะ
ครับครับอยู่ตรงหน้าผมเลยครับ
เบานะเบานะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีปัญหาอีกอุ้ยโดนยิงอุ้ยโดนยิง
ไม่เคย ไม่เคยดูกันครับเลยครับ
ไม่ตายศูนย์เจ็ดโอ้ยโดนนัดคนละสองอ่าดูได้ไงวะอืมเห็นเห็นอืมเห็นจะเล่น Jason ไม่ค่อยเป็นนะ
เล่นโทรศัพท์ไม่ก็ถือว่าเล่นโทรศัพท์คนผู้ชาย
ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเล่นไม่ค่อยเป็นว่าโดนหมักแพ้แน่เลยตอนนี้
ที่จะมีกับมีการนะครับ ไม่การเห็นครับไอ้นี่แม่งโอพีฆ่าคนอื่นก่อนไม่ฆ่าไว้ฆ่าคนที่นั่นก่อน
ตาย
เรื่องดีกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
แตกแล้วหนึ่งนะ
เรื่อง
ไอ้นี่ก็วนอย่างเดียวเลยอ่า
เรื่องโอ้ย
เราไปเชียร์อีกตัวหนึ่งนะ
นะ
ผมเล่นผมเล่น Jason ไม่เป็นนะทุกคนผมไปจำมาจากโดแตกหนึ่ง
แล้วมันตอนดูแหละ
ก็จอห์นโดผมตันแล้วอะ
โอ้
ตามชื่อช่อง
โห
อืม ตอนนั้นผมยังไม่เริ่มทำคลิปเลย เอ้าตะกี้ ตายไหมนี่ ตายไหม อืม หยอก ไป เหลือสองตัวศูนย์เจ็ดครับ ดูเด้อ โอ้โหใช้ป้อมอีกแล้ว มันน่ารำคาญ อืม ไป ผมไม่เห็นเลย อืม ไป ผมก็ไม่เก่งผมเริ่มจากตอนดู ต่อไปจะเป็นการโชว์สเต็ป ของ การที่ผมจะเล่นเป็น survivor นะ ส่วนคุณก็รอไป รอเป็น killer ไป เขาเป็นคนชอบแอบนะ เขาไม่ เขาไม่ปิด เขาไม่แบบ เขาไม่เปิดเผยนะ ไป พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอ้ย sleeping sleeping โอ้โห มันปลาปะ โอ้ย จัดไปหนึ่งดอกจุกๆ
อืม อืม แต่ไม่สนใจช่วยเลยนะครับ
ใช่ ตอนเริ่มเกมผมไม่ทำอะไรเลยนอกจากปั่นเครื่อง
อืมผมก็เรียนมาได้
คนมันอู้ยาเกินไปไง
เอ้ยคุณก็เลย ผมมา
อ่าโอเค เพื่อนผมเดี๋ยวเขามานะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันไปก่อน ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปเพราะว่าไมค์มันมีปัญหาเนาะ ไม่ก็จะอัพวันเว้นวันนะฮะ โอ้โห ช่วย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  ช่วยด้วยช่วยกัน มันต้องร่วมด้วยช่วยกันเหรอวะ โอ้ย โอ้ย ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไม่มีปัญหาอีกก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะ แล้วก็อยากจะถ่ายใหม่แล้วด้วย ว่า โอ้ย โอ้ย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 กูโดดเกียนกูโดดเกียนโดดเกียน วิ่งหนีรอเลยล่ะ ห้าโดได้ไงวะ คิดบอกโคตรประหลาด